พิษณุโลกเอง ท่านพ่อเมืองครับผ่อนปรนนะครับปรับมาตรการให้เปิดตลาดนัดได้โดยผู้ค้าผู้ขายต้องร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการคัดกรองอย่างเข้มข้นครับ ตามมติคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิษณุโลกครับครั้งที่ 25 นะครับทับ 2564 ของนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเขามีการพิจารณาให้ปรับนะครับการมาตรการป้องกันควบคุมโรคอนุญาตให้เปิดถนนคนเดินตลาดนัดร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตที่จดทะเบียนถูกต้องนะครับและมอบหมายให้ผู้รับผิดชอบในพื้นที่เนี่ยกำกับดูแลให้เป็นไปตามมาตรการอย่างเคร่งครัดซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ 9 กรกฎาคม 2564 นี้เป็นต้นไปแล้วครับ
ค่ะสำหรับมาตรการนะคะในการตั้งด่านตรวจคัดกรองให้ขยายวันตั้งด่านตรวจคัดกรองโควิด -19 ไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2514 ค่ะ โดยด่านหลักนะคะจำนวน 5 ด่านได้แก่ด่านวังเป็ดอำเภอบางระกำค่ะ ด่านสันติบันเทิงนะคะอำเภอบางกระทุ่ม ด่านคลองเมมอำเภอพรหมพิราม ด่านบ้านแยงอำเภอนครไทย ด่านท่างามทับเยเชียงค่ะอำเภอวัดโบสถ์ค่ะ และด่านรองในชุมชนในหมู่บ้านนะคะ ให้5เสือผนึกกำลังบูรณาการร่วมกับสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยอย่างเข้มข้นค่ะ การจัดระเบียบนะคะ การรักษาพยาบาลของผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 มติที่ประชุมเห็นชอบให้เปิดโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมค่ะ 2 จำนวนด้วยกันค่ะคือ โรงพยาบาลสนามจิตเวชค่ะอำเภอวังทองนะคะ จังหวัดพิษณุโลกจำนวน 60 เตียง และโรงพยาบาลสนามนะคะเมฟลาเวอร์ค่ะจำนวน 110 ห้อง 220 เตียงค่ะพร้อมมอบหมายให้โรงพยาบาลพุทธชินราชนะคะ เปิดรับผิดชอบเนี่ยค่าใช้จ่ายด้านสถานที่ค่ะ
ซึ่งมาอีกจุดหนึ่งก็เรื่องของการคัดกรองจัดกลุ่มผู้ป่วยโควิด -19 ประจำจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเพื่อรองรับการส่งต่อผู้ป่วยจากกทมและปริมณฑลก็มอบหมายให้โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและโรงพยาบาลวิทยาลัยมหาวิทยาลัยนเรศวรดำเนินการในส่วนนี้นะครับซึ่งโดยการจัดการระบบขนส่งผู้ติดเชื้อเนี่ยกลับมารักษาพิษณุโลกมอบให้กอรมนจังหวัดพิษณุโลกดำเนินการส่วนมาตรการอื่นที่ไม่ได้กล่าวถึงเนี่ยให้เป็นไปตามคำสั่งของ 4899/64 นะครับลงวันที่ 1 กรกฎาคมเช่นเดิมอันนี้คือเป็นการยกระดับมาเพิ่มเติมที่มีความคืบหน้านะครับจากคำสั่งเดิม ไม่ว่าคำสั่งเดิมก็คืออย่างเช่นการงดจำหน่ายสุรายังคงเดิมนะฮะไปจนถึงในห้วงเวลาประมาณวันที่
ค่ะ
15 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เดี๋ยวหลายๆคนจะค่อนแคะบอกว่าอ้าวคุณมีนคุณณัฐฐาแล้วทำไมล่ะหลายๆจังหวัดเขายกระดับเข้มข้นขนาดนี้จังหวัดพิษณุโลกเองมาเปิดตลาดนัดอะไรผมเน้นย้ำนะครับว่าเรื่องของการทำมาหากินของแต่ละคนนั้นก็ยังคงต้องเดินอยู่
ค่ะ